สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้องครับนะฮะ อ่า มีเรื่องมาเว้าครับ มีเรื่องมาเว้ากับสภากาแฟ เออสภากาแฟของผมเองนะครับ อ่า ก็เป็นวิบวับวิบวับ อ่า คือ เป็นเรื่องที่บอก กล่าวย้ำแจ้ง ผมเคยบอกไปประมาณสองเทื่อ นะครับทุกวันนี้เริ่มหนักข้อขึ้นนะครับ เริ่มหนักข้อขึ้นกว่าเดิมครับ นั่นก็คือ มีคนที่อ้างแล้วก็บอกว่า เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เป็น เอฟ ซี พลังเงียบ นะครับ ไปคอมเมนต์ อ่า แล้วสร้างความรู้สึกให้ ผู้ที่ ได้รับข้อความนั้นเนี่ย บ่สบายใจ อ่า เป็นผลเสียอย่างมากครับผมบอกได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เรื่องนี้ผมว่าเอ้ยสิบ่เว้าดอก ว่าอ่ะพ่อแม่พี่น้อง คือสิมีวิจารณญาณนะครับ เขาเอิ่นว่ามีความมีสติ นะครับ อันสัมปชัญญะครับ ที่จะ คิดวิเคราะห์ว่า ข้อความดังกล่าว นะครับเป็นจริง นะครับจากบุคคลที่คิดจั่งซั้นบ่นะครับ รอบแรก นะครับ รอบแรก นั่นก็คือนางเอกสุสายใยครับ นะครับ นางเอกสุสายใย ผมจะอ่านให้ฟังนี่ก็ได้ครับ ผมจะอ่านให้ฟังดูก็ได้ครับ <coughs> ผมจะอ่านให้ฟังเบิ่งก็ได้นะครับ แล้วมีแต่ศิลปินระดับครูบาอาจารย์รอบสองนี่ถือว่าหนักข้อมาก นะครับรอบสองถือว่าหนักข้อมากหลายคนหลายท่าน ก็ได้แชร์ครับ คลิปนี้ มา อ่าเรื่องราวนี่ของนางเอกสุสายใยเนี่ยมาจากคลิปที่ ขออนุญาตเอ่ยเนาะคุณอุ้มอิ่มนะครับพี่อุ้มอิ่มบ่มีปัญหาหยังดอกคือเราบ่ได้เกี่ยวเราบ่ได้เกี่ยวแต่ว่าไปหาคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ในในในใต้คลิปของพี่อุ้มอิ่มครับ อ่าไปคอมเมนต์ นะ บอกว่า ไปคอมเมนต์ว่า ตอนบ้านอีหลาลงเสาเอก เสาโท ป๋ายัง ลงไปร่วมงานด้วยเลย แต่คุณนายนั่งรอในรถ ทั้งทั้งที่เป็นมือสันวันดี แต่นี่อะไรคุณนายเขานั่งรอในรถ อ่า ถ้าคุณเสียเวลาลงไป จะได้ใจ เอฟ ซี พลังเงียบนะ ไม่เยอะนะ ถึงเวลาที่คุณเข้าห้องอัด ปล่อยเพลง พลังเงียบจะช่วยปั่นเพลง ปั่นวิวให้ แต่ฉันเห็นแก่น้อง แก่บอส แก่องค์กรนะ ถึงไปช่วยปั่นวิว ช่วยแชร์ ให้ และก็ช่วยดันให้ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนที่น้องอุ๋งอิงลงเสาเอกเสาโทเนี่ย นางเอกสุสายใยเนี่ย เพิ่นได้ไลฟ์สดได้ครับ แล้วก็เฮ็ดคลิป ผมว่าผมได้เบิ่งคลิปเราอยู่ แล้วใส่ชุดสีขาวนะครับ ไปบ้านน้องอุ๋งอิงนี่ล่ะ ผมจำได้ปีที่แล้วนี่ แต่ผมจำไม่ผิดนะ นะครับ แล้วบ่ได้นั่งอยู่ในรถเด้ เออ ป๋าหมดก็ลงเด้ อ่า อันนี้ผมมาสิผมมาเว้าดอกว่ามันสิมีแค่เรื่องนี้นี่ เรื่องที่เว้าไปเนี่ย นะครับ แต่ นะครับ นี่อ้างโตว่าเป็นพลังเงียบนะครับ ใช้คำสรรพนามแทนตัวเองว่าเป็นพลังเงียบ อ่า แล้วก็ใส่แทนเจ้าของว่า เห็นแก่น้องอุ๋งอิง เห็นแก่องค์กร เห็นแก่บอสโจ แล้วใส่คำเว้าแนวนี้นะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกกันอยู่เสมอนะครับ ผมเชื่ออยู่เสมอว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ มีความเป็นมาตรฐาน มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่แหละที่เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่า เฮานี่แหละครับ คือผู้เฒ่า คนที่แก่ด้วยวิจารณญาณ แก่ด้วยวัยวุฒินะครับ คิดได้ วิเคราะห์ได้ ฉะนั้นแบบนี้ ผมถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ผู้ใดสิว่าจังใดก็สร้างนะครับ ซึ่งมันเป็นการแขวะ มันเป็นการกระแนะกระแหนนะครับ อ่า ไปว่าว่าแต่ในใจคุณคิดอะไรอยู่หรือเปล่า นี่ ไปเฮ็ดให้ผุนไปว่าเจ้าของคิดดีตัวองค์กร แต่สุสายใยเพิ่นอยู่ในองค์กรสาวน้อย ทำเพื่อองค์กร สุสายใยเพิ่นอยู่ในองค์กรสาวน้อย เจ้าไปบอกว่าเพื่อองค์กร มันไม่ใช่ นี่คือเรื่องแรก ผมก็เงียบไปนะครับ ผมก็เงียบไป มาเมื่อคืนครับ โอ้โห นี่ถือว่าหนักมาก นะ เออ นี่ถือว่าหนักมาก ใช่ละ ลามปามไปฮอด ดอกรักดวงมาลา นะครับ ดอกรักดวงมาลา อันนี้นักมันนี่ อันนี้นักครับ อ่า อันนี้นัก ดอกรักดวงมาลาครับ เราโพสอยู่กับเลย เราเว้าย่าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ในวงการเป็นระดับคู่คู่บาอาจารย์ไหม เราว่าจากคอนเสิร์ตที่ผ่านมา ตามคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ดอกรักไม่ทำงาน เอ้ย ดอกรักไปทำงาน ทำมาหากินคือกันนะครับ อาชีพไผอาชีพมั่นดอกรักไปในนามรับเชิญ แฮชแท็กบ่ได้ไปแข่งขันกับลูกเต้านะครับ ไผดังไผดี แม่คนนี้ยินดีกับทุกคนนะครับ ฝาก เอฟ ซี วงเล็บ นะครับ บางคนแยกแยะเด้อ ข่อยกะฮักคือกันน่ะ อุ๋งอิ๋ง และทุกอย่างเน้นนะครับ ข่อยไปรับเชิญในนามเจ้าภาพ ข่อยบ่ได้ไปร้องเพลงแข่งขัน เด้อ เข้าใจตามนี้ เกิดมาเป็นนักร้องปานนี้ก็มีแต่ เอฟ ซี ดีๆ น่าฮัก บ่เคยมีเรื่องราว เพราะดอกรักดวงมาลามีแต่ใจจริง เอ้ย มีแต่จริงใจ และยินดีกับทุกรุ่น อ่า สมัยตุข่อยก็มี เอฟ ซี แยกแยะเด้อ ฝากให้คิดนิดนึง เขาก็ต้องทำมาหากินจ้า ว่าแต่มีคนจ้างเนาะ อืม เป็นจังไดครับ ไปล่ามปาม นะครับ ผมบอกได้เต็มปากเลยว่าล่ามปาม เป็นคลิปที่อยู่ช่องสาวน้อยเพลินแพง ชื่อคลิปว่าดอกรักดวงมาลาหน้าเวทีม่วนคัก นะครับ ดอกรักดวงมาลาหน้าเวทีม่วนคัก เล่าแคปขอความขึ้นมา เป็นคนละคนกับพิมพ์ครับ กับมือนั่น กับ กับกรณีแหละ นี่ไปพิมพ์ว่าดอกรักดวงมาลา เสียงหมด แล้ว แก่แล้ว สู้เด็กรุ่น ลูก อย่างอุ๋งอิงไม่ได้หรอกครับ แค่พิมพ์ภาษาไทยยังพิมพ์ไม่ถูกเลย นะครับ แม่ดอกรักดวงมาลาแล้วก็เลยไปบอกว่า แม่บ่ได้ไปแข่งขันกับไผด้วยลูกแม่ก็ทำมาหากินคือกันครับ ตามที่ผมได้อ่านไปเบื้องต้น ขนาดหมาอยู่หลังบ้านผมยังศูนย์เนาะ เออ นะครับ คือมันเกินไปแล้ว นะครับ ฉะนั้นถ้าพี่น้องเห็นคอมเมนต์แนวนี้ ไปเปรียบเทียบทำโตว่า เจ้าของเป็นพลังเงียบแน่เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิงแน่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเป็น เอฟ ซี บอโจเป็น เอฟ ซี บ่ได้กระซังแล้วไปปล่อยพลังลบใส่ให้อีกคนหนึ่ง อ่า ใส่วินิจพิจารณา นั่นไม่ใช่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เขาต้องพินิจพิจารณาแหละครับว่าก่อนที่เจ้าจะไปแสดงออก ก่อนที่เจ้าจะไปแสดงความคิดเห็นนั่น ความคิดเห็นของเจ้า มันสิเป็นพลังลบแก่ไผหรือเปล่า นี่คือพลังลบคุณจะบอกว่า ไปเปรียบเทียบกับอุ๋งอิงเฮ็ดหยัง ผมบอกพี่น้องเสมอเด้ เออแล้วพี่น้องซุมือนี่เห็นบ่ พิมพ์เข้ามาอู้ ไม่มีการแขวะครับถ้าใครแขวะใครนะใครนะครับ เออผมสิบอกเลยพี่น้องอย่าไปแขวะเขาแต่สมมติว่าคนอื่นมาแขวะเจ้าเด้คนอื่นมาแขวะลูกเจ้าเด้เจ้าสิคิดจังไดอ่าฉะนั้น ผมคารวะ คารวะใจ เอฟ ซี เลย แล้วนี่ผมถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับจะไปเปรียบเทียบได้ไงกับครูบาระดับครูบาอาจารย์ แล้วจนได้โพสต์ผ่านเฟซอาจารย์มอดมือมิกจนได้แชร์ออกมา อืมบ่เป็นธรรมดาเด้ครับ ดอกรักดวงมาล่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เด้ครับเจ้าสิไปเปรียบเทียบกับองค์หญิงได้จังไดครับ อืมสิเปรียบเทียบลูกศิษย์กับครูติ อ่าสมมุติอ่ะเว้าง่ายๆอ่ะ มันบ่ใช่มันบ่ใช่แล้ว ไม่ใช่ เอฟ ซี อ่าโอเคพี่น้องครับ ใส่วิจารณญาณฝากแชร์คลิปนี้ คอมเมนต์มาเตือนกันเห็นแนวนี้อย่าไปหลงเชื่อและอย่าไปคล้อยตาม นะครับมีแต่พลังลบผมบอกเลยนะครับคนที่เสียคือตัวศิลปิน นะครับเขาไม่ได้เว่าหยังจักคำคิดเองเออเอง ไม่รู้ว่าเจตนาคุณคืออะไร นะครับ อ่า เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเฮาคิดได้เฮาใหญ่พ่อนะครับ มื้อนี้วันที่สิบพี่แม่วันนี้วันทาย เอ็ม วี ครับนี่ถาเบิงนะครับสไตล์รถแห่แน่นอนโจะโจะครับฟ้อน โยย้อนฟ้อนฮาว ในส่วนของ อ่าเมื่อยคักมักเมียเขาเป็นมาสเตอร์ซิงเกิลของพี่แม่มณีวันแล้วก็อีกสองมือครับกลุ่มปิดวันที่สิบสองหอยี่สิบครับกรกฎาคมสิบเก้า ทักไปได้สาวหน่อยเพจแพงแฟนเพจนะครับมีชั่วพอโจอุงอิง นะครับมีเจ้าของผลงานเพลงมักเมียเขา นะครับแล้วก็มีพี่แมนมณีวันรับเชิญ นี่เหมาไปเลยสะใจ โจะโจะจวดจาดแล้วก็สำหรับผลงานภาพยนตร์เฮาก็สิอัปเดตกันเรื่อยๆมีเรื่องราวหยังให้น่าตื่นเต้นเนาะนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับอนุญาตไปธุระก่อนฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องทีมงานขอบตาดำด้วยครับเด้อสวัสดีครับ